โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu เช่นเคยนะฮะ นะครับวันนี้ผมอยู่นะครับผมกับเจ้าชาลีของผมนั่นเองนะฮะก็มากับหมวกแบบโดโดเด็กนะ นี่ครับโยนหินโชว์ไปหนึ่งทีนะ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาจับนะครับผมเจ้าเมกาโลแสงนะ เมกาโลแสงนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องเป่า passive ลูกไว้ก่อนนะเดี๋ยว โดนลูกผมตีตายนะครับผมโอ้อย่างเท่นะ นี่นะฮะสีแดงนะครับผมแดงอันฟ้านะ เอามาแอบก่อนนะ <laughs> อยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ นะครับเป่า passive ไปแล้วเนาะ โอเคนะครับ สั่งนั่งหน่อยนี่นะฮะนั่งรอได้นะครับผมน่ารักนะ โอเคนะครับผมจะมาจับเจ้าเมกาโลแสงนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะมีแถมวิธีการโดดนะครับผมหลุมกับดักของ dungeon ใหม่นะครับผม คือน้องเขาถามมาพี่แล้วถ้าผมไม่มีปีกแมงปอล่ะแล้ว ผมจะไปเอาของเทคได้ไหมผมเล่นออนไลน์นะครับผม วิธีของผมอาจจะช่วยคุณได้นะครับผมในการกระโดดนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะ ทำได้เหมือนกันหมดทุกคนไหมแต่ผมว่าวิธีของผมอาจจะช่วยคุณได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ในท้ายคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เราก็น่าจะมากันไม่ยาวเนาะนะฮะแล้วก็ สามารถไปดูกันได้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องทำการชุบก่อนนะฮะ ที่การชุบนะครับผมใส่ชิปเข้าไปก่อนนะเจ้าเมกาโลแสงของผมนี่นะครับผมเป็นเลเวล30นะครับผมได้ไป เอาชิปมาจากถ้ำ มันถ้ำอะไรอะถ้ำแมลงอะตรงไอ้ภูเขาไฟอะนะครับก็ไปเอาชิปมานะครับผมแล้วก็มาทำในเครื่อง Tech Kibble Process นะสำหรับดันนี้เขาก็จะแจกเครื่อง Tech Kibble Process ด้วยนะครับผมใครอยากได้สัตว์แสงนะครับผมก็ไปหาลงดัน ฟาร์มบูปินมานะแล้วก็มาทำนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมจะทำการเรียกมาเลยนะเจ้าเมกาโลเนี่ยผมไม่จับตอนกลางวันเพราะอะไรนะฮะผมเพราะว่าตอนกลางวันมันนอนนะเราก็ต้องจับมันตอนมันตื่นนะฮะผม เพื่อจะได้แบบ สนุกสนุกหน่อยนะครับผมไอปิดไปก่อนนะ <laughs> ถึงจะบอกว่าสนุกก็ยังไงเหอะแต่ว่านะครับผมจะจับมันอยู่ข้างนอกนะโอ้โหดูวิบวับวิบวับนะ ยิงเข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้ <laughs> ยิงเข้าไปไม่ได้นะ แล้วผมต้องทำไงอ่ะยิงไม่ได้อ่ะ นั่นเลยนะครับผมนะมันเห็นผมแล้วนะนี่เลยก็มาดิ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 โอ้โหดูแสงแสงสวยใช่ นี่นะครับผม <laughs> ยิงครับผมจังหวะนี้เลเวล30ใช่ไหมได้เอ้าเดี๋ยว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 โอ้โหสองดอกล่วงเนี่ยนะ โอ้นะครับ ค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย ค่าสลบอยู่ที่ 2,000 นะครับผม123นะโอเค2ดอกร่วงก็ดีนะครับผมง่ายดี <laughs> เดี๋ยวไปพาลูกมาก่อนนะ เป่า natural ไว้ก่อนนะ โอเคนะครับผมเอาเดี๋ยวลุกขึ้นสิลูก อ่ะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเราไปจับกันที่ที่มีไฟหน่อยแล้วกันนะเนี่ยนะครับ ทอดมานะครับผมโยนไปนะ ที่จับตอนกลางคืนน่ะเพราะอยากให้คุณผู้ชมเห็นแสงวิบวับของตัวเขานะว่ามันสวยไหมนะฮะมันสวยขนาดไหนนะ นี่เลยนะครับผมโอ้โหดูแสงดูแสงมันสินะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอายาสลบมาก่อนนะ นี่เลย toxic เราเยอะนะครับผม นะครับผม จัดเข้าไปนะครับนี่ให้เขากินก่อนนะ นี่เลยนะครับผมอ๋อ เมกาโลแสงนะเท่อะ มันเท่เหลือเกินนะครับผม <laughs> มันเท่อย่างงี้นะครับผม มันตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย <laughs> แต่ผมชอบนะดูดิดูดิโอ้โห คือโทรศัพท์ผมมันบั๊กไม่รู้มันบั๊กสีหรือว่าแรมมันน้อยนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนสีเฉพาะบางจุดของตัวนะอย่างไอ้เหลืองๆเนี่ยจริงๆถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่มันก็จะเปลี่ยนนะแต่ของผมมันไม่เปลี่ยนนะครับผมสีเหลืองบนหัวเนี่ยที่เป็นขนเนี่ย เสียดายนะถ้ามันเปลี่ยนคงจะสวยน่าดูนะครับ แต่ก็เปลี่ยนตัวก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนตัวก็สวยอยู่เนี่ยนะฮะ อ้าวเช้าพอดีนะครับ <laughs> เฮ้ยติดหัวติดหัวติดหัวเดี๋ยว โอเคตัวนี้เป็นตัวผู้นะ จริงอยากได้ตัวเมียนะครับผมตัวเมียมันจะใช้ไข่ของมันเนี่ยมาทำ kibble จับเล็บยาวได้นะ ดูก่อนว่าเขาหิวไวไหมก็คือ kibble ที่เขาชอบกินนะครับผมก็จะเป็น kibble ของ Oviraptor นะเดี๋ยวผมขึ้นสูตรให้นะครับผม สูตรก็ได้มาจากโดโดเด็กเหมือนเคยนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมเราพา เจ้าชาลีของเราไปฟาร์มของนิดหนึ่งนะ สีแดงสีแดงนะครับผม <laughs> ผมยังชอบเลยเนี่ย สีมันสวยจริงๆนะชาลีดันเนี่ยนะ ดูดินะครับ ใส่หัวโดโดเด็กเข้าไปนะโอ้โหยังเท่ครับ ดูเมบดูมีอะไรเนี่ยอะไรวะ <laughs> นะครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะครับผม ตึดึบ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  จริงๆที่บ้านผมก็มีที่ชุบแหละแต่ผมแบบ จับตรงนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้ที่บ้านที่ชุบที่บ้านผมมาผมเข้าบ้านปุ๊บโทรศัพท์ผมกระตุกหลุดเลยนะครับ <laughs> สิ่งปลูกสร้างมันเยอะนะสงสัยต้องลดอะไรบางอย่างแล้วแหละนะเพราะว่ามันเยอะไปนะครับผมมันกระตุกนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเลเวล30เนี่ยเขาจะกิน kibble เยอะหรือเปล่านะ kibble เนี่ย Oviraptor เนี่ยคือผมไปฆ่า Oviraptor มา1ตัวนะครับผมแล้วก็เก็บชิปมา1ชิปนะเอาชิปนะมาทำเป็น kibble นะครับผมในเครื่อง Tek kibble process เนาะ นะครับผม1ชิปได้ถึง10 kibble เลยนะฮะยังคุ้มนะครับผม ยังคุ้มอ่ะนะ โอเคมันจะตื่นหรือยังวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองใส่ยาคูณ10เข้าไปก่อนนะครับ ไม่น่ารอนานมั้ง นี่ก็หิวมาได้พอสมควรแล้ว เลเวล30ไม่น่ากินเยอะนะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปสัก3อันแล้วกันนะครับผม ปรับ กำลังจะกินนะครับผมกำลังจะกินนะ ชิ้นแรกเขาจะกินที่เท่าไหร่นะครับผมเฮ้ยจริงๆมันแบบสมควรแบบหิวได้แล้วนะเนี่ย ทำไมนายถึงไม่กิน <laughs> ทำไมนายถึงไม่กินฮะ ดีลาอะไรเดี๋ยว สักโบกไหม <laughs> สักโบกไหมยิงหัวพอดีเลยนะ มันก็เหมือนจะเริ่มหิวแล้วนะแต่มันไม่ยอมกินนะครับผมหรือมันต้องกินตอนกลางคืน กินตอนกลางคืนจะดีกว่าไหมนะ หรือว่ามันง่วงนอนนะครับ โอเคผมว่ามันน่าจะง่วงนอนนะเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนกลางคืนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเช้านะมันน่าจะใช้เวลาอีกนานพอสมควรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกลางคืนนะฮะโอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะแต่แบบมันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่เลยนะครับผม ผมก็หิวแล้วแหละ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันหิวหรือยังนะครับหมด biotoxic ไปเยอะเหมือนกันนะ ค่าหิวก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้มันกินเวลากลางคืนดีกว่ามันจะกินเร็วขึ้นไหมนะครับ ผมให้ไป3แล้วกันนะฮะติดเลยนะครับผมอันเดียวนะว้าว โอ้นะครับเมื่อกี้ก็แอบกินของผมอีก1อันนะเนี่ยเรา ใจดีนะครับผม เฮ้ยไม่เอาไม่ใจดีดีกว่าเดี๋ยวใจเย็นนะครับผม เดี๋ยวเราลองพาไป ฟาร์มหน่อยเลยกันนะครับผมว่าตอนกลางคืนใช้ดีไหมนะสำหรับเจ้าตัวนี้ดูตาเปล่งแสงสิครับ อย่างเท่ครับ โอ้โหใส่ไปมาครับผม เขาว่ามันจะมี skill ล่องหนแต่ว่าไอตัวชุบเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีกับเขาหรือเปล่านะ <laughs> นะครับผมดูสีดิอย่างสวยอ่ะโอ้โหวิบวับวิบวับนะโอ้สีสวยนะครับผมถ้าขนมันเปลี่ยนสีเหมือนของชาวบ้านเขามันคงจะสวยน่าดูนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็จับได้มาในเลเวล 44 นะครับผมเลือดอยู่ที่ 3,690 นะ stamina มาที่570 นะครับผมแล้วก็ damage เข้ามาที่ 213 นะครับผม speed 100 นะครับผมน้ำหนักเข้ามาอยู่ที่ 324 นะฮะ ก็ถือว่า ไม่ค่อยโหดนะครับผมเป็นตัวธรรมดาธรรมดานี่แหละนะเพราะว่าผมไปเจอเลเวลมันมีแต่เลเวลน้อยๆอ่ะ แต่ตัวนี้ก็ชุบแพงอยู่นะ มีอะไรให้เราแบบ กินบ้างนะ เดี๋ยวหัวค่อนข้างยากนะครับผม พาราซอก็สงสารนะมีตัวที่มันแบบ เฮ้ยลืมเอาทอสมาไอ้บ้าเอ้ย มืดดิทีนี้ <laughs> เอาสิริ <laughs> โอ้โห อีกสิรินี่เนาะ จบเลยนะครับผมมืดตึบเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมว่าผมมีหมวกอยู่นะครับ ผมต้องเพิ่มแสงสว่างหน่อยนะมันมองทางไม่เห็นนะ <laughs> คือเจ้าเมกาโลเนี่ยผมเป็นสัตว์หากินตอนคืนนะ มันหนีอะไรมานะครับเดี๋ยวต้องดูหน่อยมันหนีอะไรมาลูก นะ มีตัวอะไรอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรแวบๆอ๋อนี่ไง ออกมาดิ คาบคาบคาบ คาบเป็นไงล่ะเป็นไง <laughs> นี่นะครับผมคาบคาปากเลยนะเนี่ย กัดมัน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 เรียบร้อยเลยผมกัดโคตรนานโอ้โหดูน้ำลายดูน้ำลาย <laughs> ฮะ ก็จะประมาณนี้นะผมถ้าคาบก็คือการปัดขึ้นนะ คาบ raptor ได้ปะเฮ้ยไม่ได้เว้ยมันไปแล้วเดี๋ยว ไปไหน ไปไหน คาบไม่ได้วะคาบ raptor ไม่ได้หรือว่ายังไงทำไมมันคาบ raptor ไม่ได้เอา raptor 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 level 300เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ค่า status มันก็ไม่ค่อยโหดนะก็ธรรมดานะแต่ว่ามันสวยดีนะครับผมน่ารักเนาะสีมันน่ารักดีนะฮะ stamina มาน้อยไปหน่อยนะค่า status ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะล่องหนเหมือน skill เดิมหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวชุบด้วยนะปกติมันจะล่องหนได้นะครับ stop ไปก่อนนะนะฮะตอนคืนตาเขาก็จะเรืองแสงนะครับผม นี่นะฮะตาเรืองแสงเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะอ๋ออย่างเท่ครับ นะฮะ เป็นเมกาโลนะ <laughs> โอเคครับผมคงไม่มีอะไรมากนะจังหวะนี้ นี่ครับ <laughs> พามาจับเมกาโลดูนะครับผมเห็นสีมันน่ารักดีก็เลยแบบ นะครับเป็นเมกาโลแสงนะ นะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีนะครับผมเอาตัวรอดจากกับดัก dungeon นะที่มันเป็นหลุมกระโดดอ่ะใครอยากได้ของเทคเนี่ยแล้วไม่มีปีกแมงปอเนี่ยทำยังไงกระโดดเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับเราก็อยู่กันที่กับดักใหม่ของ dungeon แล้วนะผมจะมอง บล็อกสีส้มที่อยู่ตรงกลางนะครับผมด้านที่ติดกับผนังนะเดี๋ยวสังเกตนะครับผมบล็อกมันจะวิ่งไปทางเดียวกันนะนี่นะครับผมจะกระโดดตรงนี้นะแล้วข้ามมาอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็หยุดที่จุดเดิมนะผมจะกระโดดให้ดูอีกครั้งนะ รอก่อนนะครับผมรอให้มันมาถึงฝั่งเราก่อนนะมันจะเกิดที่ ฝั่งเดียวเสมอนะครับผมแล้วมันก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมานะนี่นะครับบล็อกที่1นะฮะบล็อกที่2นะ นะครับนะบล็อกที่2นะ รอสักครู่นะครับผมนี่นะฮะอยู่ตรงกลางแล้วเราวิ่งไปเลยแล้วก็กระโดดอีกทีนะครับผมใช้วิธีการกระโดด2รอบนะ นะเดี๋ยวผมกระโดดให้ดูเรื่อยๆนะฮะเผื่อคุณผู้ชมจะยังไม่ทันดูนะครับผมหรือว่ายังจับจุดไม่ได้นะลองทำตามนะครับผมใครไม่มีปีกแมงปอสามารถทำแบบผมได้เลยนะ นะฮะ นะครับ โอเคนะรอแป๊บนึงนะฮะอีกอันนึงนะครับผมไปนะฮะปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมโอเคเดี๋ยววิ่งไปเอาของเทคแป๊บนึงนะ ปาบก็ให้นะผมจะได้อะไรเนาะนะ โอเคเดี๋ยวเปิดดูนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนดูหน่อยโอเคนะครับผมเป็น ฝาบ้านเทคนะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวมากระโดดอีกสักรอบนะครับผม มาจังหวะนี้ ไปนะครับผมป้าบนะครับผม ป้าบนะครับผมเรียบร้อยนะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราดูวิธีการกระโดดกับดักใหม่ของดันเจี้ยนกันไปแล้วนะฮะหวังว่าหลายๆคนนะจะใช้เทคนิคได้นะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์ กับใครหลายๆคนนะครับผม จะได้ลงไปฟาร์ม สิ่งปลูกสร้างเทคนะหรือว่าของเทคกันในดันเจี้ยนแบบรัวๆเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคลิปนี้เราก็มาสั้นๆเนาะผมก็เสียงยังไม่หายดีก็เลยไม่อยากพูดมากไปกว่านี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เสียงหายดีเดี๋ยวผมมาขี้โม้ให้ฟังนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ